ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ CSS ที่ใช้ในการจัด Display ประเภทที่เป็น Flexbox CSS หลังๆเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ Display เริ่มมีหลากหลายรูปแบบมากขึ้น ประเภทหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งในนั้นก็คือ Flexbox วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่า Flexbox นั้นจะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นยังไงบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่อย่างแรกเลย เวลา CSS ที่ใส่เนี่ยมันจะต้องมีสอง layer งั้นเราจะเริ่มต้นจากการสร้าง div ในสอง layer ก็คือมี div layer ที่เป็น container ซึ่งตัว container เนี้ยเราจะทำการหุ้มตัวที่เป็น item ที่อยู่ภายใน จากนั้นเราก็จะมี div ที่เป็น item ที่อยู่ข้างใน ก็ใส่ div class ที่เป็น item เป็น flex item แล้วก็มี class สองตัวก็คือ item แล้วก็มี item ที่จัดเรียง number เป็น item หนึ่ง item สอง item สามนะ นี่เป็นการใช้ Emmet ในการ generate ตัว เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมา ก็ถ้าอยากรู้ว่าวิธีการที่พิมพ์สั้นๆ แบบนี้แล้วได้ เอช ที เอ็ม แอล มาแบบนี้ทำยังไง ลองไปดูในคลิปที่เป็น Emmet ที่ลิงก์ไว้ หลังจากนี้เรามี container มี flex item แล้วเรียบร้อย ใน item ต่างๆ ใส่ตัวเลขตรงนี้ไว้นิดหนึ่งก็จะได้รู้ว่าตัวเลขนี้เป็น item ไหน เป็น หนึ่ง สอง หรือ สาม เราก็จะได้ตัวที่เป็น item มา สาม ตัวแบบนี้ แล้วก็มี container ในการจัดเรียงเนี่ย div แบบนี้คือ container แบบนี้ default ของ div จะมี display เป็น block ซึ่งมันก็จะมีการ float left float right อะไรอย่างที่เราเคยใช้มา แต่เนื่องจากปัญหาของการทำ float left float right นั่นแหละมันเกิดปัญหาเยอะมาก float left float right ต้องมา clear both อีก แต่ถ้าเกิดจะเริ่มต้นใหม่ มันทำให้ CSS ดูยุ่งยากเกินความเป็นจริง มันก็เลยพัฒนาขึ้นมาในยุคที่มันเป็น CSS สาม ก็เลยมี display ประเภทที่เป็น flexbox ขึ้นมาให้เราใช้งาน เราก็จะใส่ style sheet เข้าไปในนี้ โดยที่ตัว style sheet ที่เราจะใส่ เราก็ใส่ตัว container อย่างแรกเลย container ก็ต้อง set display เป็น flex สิ่งแรกที่อยากให้สังเกตเลยก็คือ style sheet เนี่ยมันมีเซตอยู่ สอง อย่างด้วยกันคือเซตที่ container กับเซตที่ item ส่วนใหญ่แล้วในการจัด display ก็จะเป็นฝั่งที่เป็น container เป็นหลัก ส่วนตัวที่เป็น item เนี่ยมันเป็นการจัดเรียงรายตัว ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่เราคิดมาก่อนหน้านี้คือถ้าเป็นเป็น float left float right เนี่ยเราจะเซตที่ตัวกล่องที่ หนึ่ง กล่องที่ สอง กล่องที่ สาม แบบนี้ ตรงไหนอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวา แต่ตอนนี้มันเป็นการจัดเรียงภายในคอนเทนเนอร์เพราะฉะนั้นเราจะเซตที่ตัวคอนเทนเนอร์ตัวเดียว แล้วมันก็จะมีผลการจัดเรียงนั้นกับทุกตัว นี่คือข้อแตกต่างนะ ดังนั้นอย่างแรกเลยก็คือ CSS ที่เรากำลังจะพูดถึงณจุดนี้คือ CSS ที่ฝั่งคอนเทนเนอร์มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่คอนเทนเนอร์ทำให้ก็คือถ้าเกิดเรา set display เป็น flex เห็นไหมมันจัดเรียงแบบสวยงามเลย จัดเรียงเป็นคอลัมน์ คอลัมน์ที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์ที่ สาม แต่ถ้าเกิดเราจะต้องการจัดเรียงแบบใหม่ เราสามารถที่จะ set direction ตัวนี้เป็น flex direction สามารถที่จะ set direction ได้ว่าคุณจะเป็น row ถ้าเกิดเซตเป็น row reverse มันจะกลายเป็น สาม สอง หนึ่ง ตอนแรกเป็น หนึ่ง สอง สาม มันจะย้อนกลับไปเป็น สาม สอง หนึ่ง เช่นเดียวกันถ้าอยากจัดเรียงแนวตั้ง คุณก็สามารถทำได้โดยการเปลี่ยนจากคำว่า row เป็น column แล้วก็เช่นเดียวกันตัวที่เป็น column ก็จะมี column reverse ด้วยเช่นเดียวกัน เป็น สาม สอง หนึ่ง ก็กลายเป็น หนึ่ง อยู่ด้านล่าง จาก หนึ่ง อยู่ด้านบนก็จะกลับมาอยู่ด้านล่าง อันนี้ถัดไปนอกจาก flex direction แล้วเราเซตอะไรได้อีก flex wrap flex wrap คือถ้าในกรณีที่ที่มันไม่พอ ตอนนี้ default มันเป็น no wrap นี่คือค่า default สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดที่มันไม่พอสมมุติในกรณีมุมที่เป็นมือถือ แล้วเกิดความยาวมันไม่พอมาเนี่ย no wrap ที่ไม่พอมันก็จะทำการเบียดกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเซตใหม่ตัวนี้เซตเป็น wrap ในกรณีที่ที่ไม่พอมันก็จะเด้งลงมาเห็นไหมนี่คือ wrap พอที่ไม่พอปุ๊บมันก็จะเด้งลงมาด้านล่างแบบนี้ เมื่อกี้ no wrap มันจะบีบเข้าไป คือไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ยังไงก็ตามมันจะไม่เด้งขึ้นบรรทัดใหม่ นี่คือความแตกต่าง ดังนั้น flex wrap สามารถเซตให้มันขึ้นบล็อกที่อยู่ด้านล่างได้ แต่ต้องระวังนิดนึงบางเบราว์เซอร์อาจจะไม่ support คราวนี้หลังจากที่มี flex direction และ flex wrap แล้ว อย่างนี้ต้องเขียน สอง บรรทัดใช่ไหมไม่สะดวก สามารถยุบมาแล้วก็เขียนเป็นตัวเดียวได้เลย สามารถยุบมาเป็น flex flow นี้ได้เลย flex flow ก็คือบอกว่า flex direction เป็นแบบไหนก็ใส่ row เข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นมีการ set wrap ยังไง flex wrap ยังไงก็ใส่เป็น wrap no wrap นี่คือสิ่งที่เราสามารถยุบสองบรรทัดให้เหลือบรรทัดเดียวได้ ทีนี้การจัดเรียงสามารถทำแบบไหนได้อีกบ้าง ตัวถัดไปก็จะเป็น justify content ตัวนี้สำคัญมาก justify content สามารถเซตได้เป็น flex start อยู่ชิดซ้ายนี่ default ค่าเป็นแบบนี้ ถ้าอยากให้อยู่ชิดขวาใช้เป็น flex end นี่ก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งขวา หรือถ้าอยากให้อยู่ตรงกลางใช้เป็น center นี่คืออยากให้มันอยู่ตำแหน่งตรงกลาง บางเบราว์เซอร์ก็จะเขียนเป็น start หรือเป็น left ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้อยู่ด้านขวาใช้เป็น right หรือว่าเป็น end เฉยๆก็ได้ ความหมายเดียวกัน flex start start left แต่ไม่ได้ใช้ได้ทุกเบราว์เซอร์นะ พยายามใช้มันเป็น standard ก่อนละกัน ตัวนี้ก็เป็น flex start flex end แล้วก็ center ถัดไปนอกจาก flex start flex end แล้วก็ center แล้วมันยังมีการจัดเรียงแบบที่เว้นระยะห่างได้ตัวนี้ อันดับแรกเลยคือ space between ถ้าเกิดเซตเป็น space between คือเอาตัวซ้ายชิดซ้าย เอาตัวขวาชิดขวา แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มี space แบบครบทุกจุดนะ ตอนนี้สังเกตด้านซ้ายด้านขวาไม่มี space เลย อยากให้มี space ทั้งหมดใส่ space around มันก็จะคำนวณตัวที่เป็น space ขึ้นมาให้แบบนี้ แต่สังเกตพื้นที่ด้านซ้ายกับด้านขวา มันยังมีไม่เท่ากับตรงกลางเห็นไหมลองดูกล่องที่สองนะด้านซ้ายด้านขวานี่ค่อนข้างจะเหลือพื้นที่เยอะ นี่คือพื้นที่ไม่เท่ากัน มันจะแบ่งซ้ายขวานิดหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็ตรงกลาง นี่คือ space around ต่อไปก็อยากให้มันเท่ากันใช้ evenly Evenly ก็คือทุกทุก space จะหารกันเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเราจะจัดเรียงซ้ายขวาจะให้มันอยู่ตรงกลางง่ายมากเลย ใช้ space evenly ตัวถัดไปเราก็จะสามารถจัดในแนวแกน y บ้าง เราอยากจะปรับตัว item ต่างๆ ให้อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยตัว align item ค่าที่เป็น align item อ่ะโดยปกติตอนนี้ที่เซตมามันเป็น stretch นี่คือ default พอเป็น stretch ปุ๊บสังเกตว่า หนึ่ง สอง สามเนี่ยจากเดิมตอนที่เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยความสูงไม่เท่ากัน แต่มันจะยืดความสูงให้เท่ากับคอนเทนเนอร์นี่คือ stretch ดังนั้นถ้าเรา set display ของ container เป็น flex สิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือ item ทุก item ที่อยู่ภายในนี้จะยืดตัวเองให้เท่ากับความสูงของคอนเทนเนอร์เพราะฉะนั้นทุกตัวจะมีความสูงที่เท่ากัน นี่คือ align item ที่เป็น stretch นอกจาก stretch เราสามารถเซตอะไรได้อีก ก็ flex start เหมือนเดิม ตัวนี้จะปรับเข้าสู่ความสูงของความเป็นจริงของมัน แล้วก็เริ่มต้นที่จุดบนสุดทั้งหมดที่ top ทั้งหมดเลย แล้วก็ flex end ก็เช่นเดียวกันก็จะไป start ที่ bottom ก็จะจัดเรียงที่ฝั่งด้านล่าง หรือถ้าอยากให้มันเป็น center ก็ใส่ตัวที่เป็น center เข้าไปเลย นี่คือการจัดเรียง align item จัดอยู่ข้างบน อยู่ตรงกลาง อยู่ข้างล่างได้หมด ถ้าอยากให้ยืดเต็มก็คือ stretch นี่คือค่า default ไม่ต้องเซตอะไร มันเป็น default ที่เป็น stretch อยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เรามาใช้ สอง ตัวในการจัดเรียง item ต่างๆ ที่อยู่ในคอนเทนเนอร์คราวนี้นอกจากตัวที่เป็นคอนเทนเนอร์แล้วที่เราต้องทำการเซตแล้ว เรายังสามารถที่จะใส่ CSS เข้าไปในแต่ละ item ได้ด้วย โดยที่ตัวที่เป็น item ใส่ class ของ item ตัวที่หนึ่ง item ตัวที่ หนึ่ง อย่างแรกเลยที่สามารถเซตได้ก็คือสามารถที่จะจัดลำดับได้ใส่ order ได้ ปกติทุกตัวจะมี order เป็นศูนย์แต่ถ้าผมใส่ order ที่มากกว่าปกติ คือมันจะเรียงจากน้อยไปมากให้เรา item ที่หนึ่งนะผมใส่หนึ่งพอใส่หนึ่งเนื่องจากหนึ่งมันเป็นตัวเดียวที่มากกว่าคนอื่น คนอื่นก็เป็นศูนย์หมด มันจะย้ายไปด้านขวาทันทีเพราะมันจะเรียงจากน้อยไปมากเอาใหม่ ผมเซตตัวที่สามอยากจะเอา item สุดท้ายมาไว้ด้านหน้า ผมอาจจะเซตแบบนี้ก็ได้ set order เป็นค่าลบ เป็นลบหนึ่งแบบนี้ก็ได้พอใส่ออเดอร์ที่เป็นค่าลบเข้าไปปั๊บเนี่ยไหมตัวที่สามเนี่ยมันจะมาเรียงเป็นตัวแรกแล้วเพราะมันมีค่าน้อยสุดดังนั้นขึ้นอยู่กับออเดอร์ตรงนี้คือเซตแล้วใครมีค่าน้อยสุด default มันจะเป็นศูนย์ถัดไปถ้าเกิดต้องการให้ item บาง item เนี่ยมันขยายตัว ตอนนี้มันไม่มี grow มันจะมีการขยายตัวออกกรณีนี้นะผมใส่ class item หนึ่งอยากให้มันทำการขยายตัวออก ตัวนี้เป็น flex grow flex grow ตอนนี้ทุกตัวเซตเป็นศูนย์หมดก็คือไม่มีการขยาย ผมเซตตัวนี้ตัวเดียวเซตเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็แล้วแต่ค่ามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เซตเป็นสองแบบนี้ มันก็จะยืดเต็มทุกตัวเพราะว่า default ของ สาม และ สอง มันเป็นศูนย์ flex grow เป็นศูนย์มันก็ไม่มีใครมาแข่งด้วย ไม่มีใครมายืดขยายด้วย มันก็คือยืดตัวเดียว ตัวที่เหลือก็คือมี width ตามที่มันเซตไว้ ตาม content ที่มันมีอยู่ ดังนั้น flex grow ถ้าเราใส่ตัวเลขเข้าไปปุ๊บตัวนั้นมันจะขยายแล้วไปเบียดคนอื่น ถ้าอยากจะให้ตัวอื่นมาเบียดแย่ง เช่น item สามอยากให้มาเบียดแย่งบ้างผมใส่ flex grow เหมือนกัน ใส่ flex grow ตัวนี้ ถ้าใส่ค่าเท่ากัน มันก็จะหารเท่ากันถ้าใส่ตัวนี้น้อยกว่าพื้นที่ที่ตัวนี้ได้ก็จะน้อยกว่า มันไม่ได้เป็นสัดส่วนโดยตรง แต่ว่ามันก็พยายามจะคำนวณเปรียบเทียบว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยมากกว่า นั้นตัวไหนขยายแล้วอยากได้พื้นที่มากกว่าคนอื่น ก็เซตค่าที่มากกว่า ถ้าอยากได้พื้นที่ที่น้อยกว่าใช้ตัวที่น้อยกว่า แล้วก็การจัดการ item ถ้าต้องการจัดการ item บางตัวที่แปลกแยกจากคนอื่น เช่น item ที่หนึ่งผมอยากจะให้มันอยู่ที่ที่แตกต่าง มีการ align ที่แตกต่างจากคนอื่น ผมสามารถใส่ align self เข้าไปได้ align self เข้าไปบอกว่า set เป็น flex end มันก็จะเป็นตัวเดียวที่เป็น flex end หรือว่า align item นะผมไม่ set เป็น center นะผม set เป็น stretch ทุกตัวก็จะ stretch หมดใช่ไหมแต่มีตัวเดียวคือ item หนึ่งที่มันเป็น flex end หรือ flex start ก็จะเป็นตัวเดียวที่ไม่ยืดตาม container flex start ก็จะเป็นตัวเดียวที่มีพื้นที่ที่เท่ากับขนาดของมันที่เซตไว้ พูดง่ายๆคือ align self เนี่ยนี่คือการแก้ไข align item ของ container เวลาที่เรา set CSS ที่ container เรา set align item ไว้อะไร แล้วเราอยากแก้ไขใช้ align self โอเค ก็อย่าลืมตัวนี้นะครับ CSS สองตัวนี้ เวลาที่เซตต้องแบ่งแยกฝั่งก่อนนะว่าเรามีการเซตอะไรบ้าง เรามีการเซตที่ฝั่ง container หนึ่งคือ set display เป็น flex เนี่ยเซตที่ container อย่างเดียวพอที่ item ไม่ต้องเซตอะไร แล้วก็การจัดเรียงมีอะไรมี flex direction สำหรับการเซตว่าจะให้จัดเรียงแนวตั้งแนวนอนนะเป็น row หรือเป็นคอลัมน์แล้วเป็นคอลัมน์กับ row ที่มัน reverse หรือเปล่า แล้วก็นอกจาก direction ก็มี flex wrap ถ้าเกิดว่าเซตเป็น no wrap ทุก item มันจะเรียงเป็นเส้นเดียวกันอยู่บรรทัดเดียวกัน แต่ถ้าเราต้องการเซตให้มัน wrap ก็คือถ้าเกิดที่ไม่พอมันก็จะเด้งลงมาด้านล่าง แล้วก็ wrap reverse ก็เหมือนกันก็มันก็จะกลับด้านกันเท่านั้นเองคราวนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเขียน flex direction กับ flex wrap ในบรรทัดเดียวใช้ flex flow แล้วก็การจัดเรียงที่สำคัญมากคือ justify content เริ่มต้นการจัดเรียง content คุณจะจัดเรียงแบบไหนในแนวแกน x หรือใน CSS นี่เขาเรียกว่าเป็น main axis แกนที่เป็น main นี่คือใช้กับ justify content จำง่ายๆเป็นแกน x ก็เลือกจะชิดซ้ายใช้ flex start บาง browser ก็จะ support ใช้ flex start ก็ได้ใช้ start ก็ได้ใช้ left ก็ได้ ถ้าอยากให้ชิดขวาใช้ flex end ก็จะใช้ flex end ใช้ end ใช้ right ก็ได้ แล้วก็ถ้าอยากให้อยู่ตรงกลางใช้ center แล้วถ้าอยากให้แบ่งพื้นที่เท่าๆกันใช้ space evenly ถ้าอยากให้ตัวซ้ายชิดซ้ายตัวขวาชิดขวาแล้วก็ตรงกลางอยู่ตรงกลางเลยให้ใช้ space between แล้วก็การ align item default เป็น stretch ถ้าอยากให้มันคงความสูงของมันไว้ แล้วก็จัดเรียงทุกตัวให้ top มันตรงกัน ก็คือเริ่มต้นที่ด้านบนใช้ flex start ถ้าอยากให้เริ่มต้นด้านล่าง คือ bottom มันชิดกันเป็นเส้นเดียวกันใช้ flex end นี่นี่คือ item หลักๆ ที่เราทำการ set align item ก็จะเป็นแกน y justify content เป็นแกน x แล้วใน item ต่างๆ ก็สามารถแก้ไขได้ แก้ไขอะไรได้บ้าง หลักๆ ก็คือ หนึ่ง แก้ไข order สลับลำดับที่ได้ อันนี้ใช้เยอะบน mobile เวลาถ้าเราอยากให้ content ที่บน mobile เนี่ยที่มันไม่สำคัญลงไปอยู่ด้านล่าง หรือว่าที่เป็นเมนูอะไรต่างๆที่มันไม่ได้ใช้บน mobile บนมือถือ ให้ลงไปอยู่ด้านล่าง ก็สามารถใช้สลับตำแหน่งแบบนี้ได้ เพราะว่าบนหน้าเว็บกับบน mobile บางทีอาจจะต้องสลับตำแหน่งกัน นอกจากมี order แล้วก็ยังสามารถใช้ flex grow ได้ ตัวไหนอยากได้พื้นที่ที่มันขยายตัวเองออกไปคือไปเบียดคนอื่นเขาก็ใช้ flex grow ถ้าอยากให้ตัวไหนแย่งกันก็ set flex grow แข่งกัน ใครมากกว่าก็ได้พื้นที่มาก ใครน้อยกว่าก็ได้พื้นที่น้อย แล้วก็ถ้า item ไหนต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการ align ของมันก็คือเปลี่ยนแปลงค่า align item นั่นไม่อยากใช้เหมือนคนอื่น อยากจะเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นก็ใช้เป็น align self สังเกตมันขึ้นต้นด้วย align เหมือนกัน ดังนั้น align self ก็คือการแก้ไข align item เพราะฉะนั้นในแต่ละ item ถ้าตัวไหนที่อยากให้มันแตกต่างก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเบื้องต้นสำหรับการใช้งาน Flexbox อย่างน้อยก็จะได้เห็นว่าการทำงานกับ Flexbox เนี่ยมันก็น่าจะง่ายกว่าการใช้ float left float right เยอะ ถ้าเกิดว่าเวลาใช้งานเนี่ย ถ้าเกิด display เป็น flex แล้ว item ข้างในนี้ item หนึ่งอยากจะให้ float right แบบนี้ ตัวนี้มันจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นจะใช้ตัวที่เป็นตัว float right ไม่ได้ อันนี้นี่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราใช้ flex แล้วก็ไม่สามารถที่จะ float right ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่คือการทำงานเบื้องต้นเกี่ยวกับ CSS ที่เป็น Flexbox นะครับ ก็มีคำถามสามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ